แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉัน
ปอป้อสาวหล่อนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติ เป็นคนเก่งมากความสามารถจากรั้วจุฬาที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา หล่อเท่มีเสน่ห์ในคนเดียว ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติน่าจับตามองในโอลิมปิกเกม
แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหม
นักตบลูกขนไก่คนจังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปอป้อกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง หลังมีภาพที่สวมใส่ชุดพิธีการโอลิมปิกในปี 2024 เพื่อที่จะใส่ร่วมพิธีเปิด โดยมีปอป้อนักแบดมินตันทีมชาติไทยมาเป็นนายแบบ โดยชุดพิธีการที่ว่าเปลี่ยนจากดีไซน์เดิมที่ใส่ชุดสีเทา เป็นชุดผ้าไหมสีฟ้า และมีลวดลายตกแต่งที่บริเวณปกคอ แถบกระดุมเสื้อและริมแขนเสื้อทั้งสองข้าง โดยใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วยมีกระเป๋าหนึ่งใบที่อกด้านซ้าย เป็นสัญลักษณ์ของการกีฬาแห่งชาติประเทศไทย จนกลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อมีการไปเทียบชุดกับพิธีการชาติอื่นๆ ว่าเขาสวยกว่า รวมถึงโลกออนไลน์ก็ได้ร่วมใจกันออกแบบชุดพิธีการต่างๆ แต่ถึงอย่างนั้นปอป้อก็มีอารมณ์ฮาชอบใจเมื่อแฟนคลับต่างพร้อมใจเอารูปไปตัดต่อกลายเป็นมีมสร้างตำนานไปแล้ว ปอป้อเธอเป็นที่รู้จักในฐานะนักกีฬาแบดมินตัน นอกจากชีวิตในสนามที่เธอจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจคว้าชัยชนะมาได้หลายรายการแล้ว ชีวิตนอกสนามของเธอนั้นก็ดีกรีระดับทายาทร้านเพชรและร้านทอง รวมถึงร้านอัญมณีอีกมากมาย ในชื่อว่าห้างเพชรทองชัยเฉลิมตาดาวอีกด้วย และเธอก็ยังเป็นเพื่อนซี้ต่างวงการกับใบเฟิร์นพิมชนก เวลามีกิจกรรมยามว่างทั้งร้องเพลงหรือไปตีแบดก็จะมีภาพเพื่อนซี้สุดน่ารักและก็ยัง support กันอยู่ตลอด เห็นได้จากหลายต่อหลายครั้งใบเฟิร์นก็จะมาร่วมส่งกำลังใจให้กับปอป้อ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้ต่างวงการ อีกคนเป็นนักกีฬาและอีกคนเป็นนักแสดง
Let it be, let it be, let it be, let it be.
นอกจากนี้ปอป้อก็ยังมีความเป็นสายแฟชั่นอยู่ในตัว เห็นได้จากลุคนอกสนามหรือแม้แต่งานโมเดลลิ่ง นักแบดมินตันมาดเท่คนนี้ก็เอาอยู่ เคยไปถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดังระดับโลกมาแล้ว และด้วยความหลงใหลในกีฬาแบดมินตันและมีเป้าหมายที่ชัดเจน เธอจึงมุ่งมั่นจนทำมันได้สำเร็จ โดยที่ผ่านมาปอป้อก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ เป็นแรงผลักดันไปจนถึงเป้าหมายให้กับคนที่มีความฝันให้เลือกทำในสิ่งที่รัก ให้เวลากับสิ่งนั้นแล้วลงมือทำอย่างจริงจัง ท้อได้แต่ก็อย่าถอย ต่อให้เป้าหมายจะยิ่งใหญ่หรือไกลแค่ไหน ถ้าเรามีความแน่วแน่ ทุ่มเทและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ และประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้อย่างแน่นอน
จะเป็นนักกีฬาหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่เราก็อย่ายอมแพ้ อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำทุ่มเทกับมันจริงๆ แล้วป้อก็เองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำทุ่มเทจริงๆเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จได้
สำหรับจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่สังเวียนลูกขนไก่ของปอป้อเกิดจากที่สนามแบดมินตันอยู่ใกล้บ้านด้วยความที่พ่อแม่เป็นอดีตนักกีฬาแบดมินตันกันทั้งคู่เคยเล่นให้กับมหาวิทยาลัยตอนสมัยเรียนก็เลยชวนกันไปออกกำลังกายในตอนนั้นเธอก็อายุเพียงแค่9 ขวบทำให้เธอคลุกคลีกับแบดมินตันเรื่อยมาจนได้มีโอกาสไปลงสนามแต่ก็แพ้กลับมาไม่สามารถทำคะแนนได้แม้แต่แต้มเดียวซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดแรงฮึดสู้ซ้อมอย่างเต็มที่จนกระทั่งตอนอายุ 14 ก็สามารถคว้าแชมป์แต่เป็นแชมป์ข้ามรุ่นอายุ 15 พออายุ 15 ก็ได้แชมป์รุ่น 18 ปอป้อถือได้ว่าเป็นผลผลิตคนแรกของ SCG Badminton Academy โดยเป็นหนึ่งในนักแบดมินตันรุ่นแรกของสถาบัน SCG นับตั้งแต่ก่อตั้งในปี 2550 หรือเมื่อ 14 ปีที่แล้ว เส้นทางและจุดเปลี่ยนในการตีลูกขนไก่ก้าวสู่ความสำเร็จโดยเริ่มจากเป็นนักกีฬาหญิงเดี่ยว ซึ่งก็ประสบความสำเร็จถึงขั้นเคยคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวในกีฬาโอลิมปิกเยาวชนหรือยูธโอลิมปิกเกมในปี 2010 รวมทั้งแชมป์ระดับอาชีพในรายการ US Open และเมื่อเล่นประเภทหญิงคู่เคยคว้าแชมป์ไซอัสโอมี่อินเตอร์เนชั่นแนลที่อินเดียและก็ไทยแลนด์โอเพนไต่ขึ้นไปถึงอันดับที่ 14 ของโลก ขณะที่ประเภทหญิงคู่เธอก็สูงขึ้นถึงอันดับที่ 9 ของโลก จากนั้นเธอก็ก้าวเข้ามาเล่นประเภทคู่ผสมจับคู่กับบาสเดชาพลเคยขึ้นคู่มือหนึ่งของโลก ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 ของโลก และก็ยังเป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ระดับกลางปีโกลครบทั้ง 3 ประเภท ซึ่งก็ได้แก่ประเภทหญิงเดี่ยว หญิงคู่และก็คู่ผสม และผลงานในรอบโอลิมปิกในปี 2020 กรุงโตเกียว ซึ่งก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่รอบก่อนรองชนะเลิศสำหรับโอลิมปิกในปี 2024 นี้ ไทยเองก็ได้ชิงตั๋วผ่านเข้าไปเข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้ายได้ทั้งครบ 5 ประเภทจำนวน 9 คนคู่ผสมไทย งานนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับปอป้อและก็ทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ไปสู้ศึกสังเวียนในโอลิมปิกเกมคว้าเหรียญเอามาฝากคนไทยให้ได้ปลาบปลื้ม
คนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนค่ะ ในการลุยศึกโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะ ก็พวกเราก็อยากจะพยายามคว้าเหรียญมาฝากคนไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ พวกเราเต็มที่แน่นอนค่ะ ก็ฝาก